สวัสดีครับ วันนี้ผมมาขออนุญาต ประชาชนชาวไทยนะฮะ ขออนุญาตเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่เลยนะครับ เพราะผมมีสี่คุณสมบัติ คุณสมบัติที่หนึ่งก็คือ รู้หลักวิชาในการสร้างประเทศนะหลักวิชาที่ถูกในการสร้างประเทศเป็นชาติ ไทยมหาอำนาจนะฮะจึงมาอาสามาสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI นะครับ 2. มีวิสัยทัศน์ที่ใช่ ที่จะประกาศต่อเวทีโลกว่าประเทศไทย ควรมีบทบาทตำแหน่ง หน้าที่อย่างไรต่อเวทีโลก ด้วยวิสัยทัศน์ของโรดแมพ2ซึ่งผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านก็เพียงแต่นำโรดแมพ2ของผมไปเทียบกับโรดแมพ1ของรัฐบาลตู่นะแล้วท่านก็เลือกเองว่า ควรจะเลือกโรดแมพ1 20 ปี หรือโรดแมพ2เพียง 2 ปีไปเทียบดูแล้วก็เลือกเอา ว่าอันไหนดีที่สุดนะคุณสมบัติที่ 3 ผมสามารถแปลงไอเดีย จินตนาการ ทฤษฎีนะครับ แล้วก็ลิขิต พร้อมทั้งวิสัยทัศน์นั่นแหละครับ ออกมาเป็นยุทธศาสตร์ ยุทธวิธี แผนปฏิบัติ 1 2 3 4 พร้อมมีนวัตกรรมมารองรับ นั่นคือคุณสมบัติที่ 3 คุณสมบัติที่ 4 คือเป็นชาวพุทธ ก็ย่อมสืบสานต่อแนวทางของพระเจ้าตาก ซึ่งทรงกู้ชาติ แล้วก็สร้างราชธานีใหม่ แล้วก็ตามด้วยการกอบกู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เหมือนกันที่นี่ใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากในการกู้ชาติ แล้วก็สร้างราชธานีใหม่ ซึ่งก็คือสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง คือการสร้างราชธานีใหม่ เราเป็นราชธานีในระดับเป็นดุลที่ 3 ของโลกได้เลย ในจังหวะนี้ประเทศไทยเหมาะที่สุดที่จะประกาศตัวเป็นดุลที่ 3 ของโลก หลังจากที่โลกได้ประกาศดุลที่ 2 แล้ว นั่นคือกลุ่ม SCO เซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization นั่นเอง ประกาศตัวแล้วนะฮะ แต่ว่าดุลที่ 3 ยังไม่มา เพราะฉะนั้นโลกมี 2 ดุลอยู่ตอนนี้ก็คือดุลที่ 1 ก็คืออเมริกาเจ้าเก่ากับนาโตดุลใหม่ ดุลที่ 2 นั้นก็คือจีนกับรัสเซีย หรือกลุ่มเซี่ยงไฮ้ Cooperation ซึ่งมีอยู่ 9 ประเทศ ส่วนดุลที่3นั้น ควรจะได้เกิด เพราะโลกมันต้องมี3ดุล นะถ้ามี2ดุลก็จะ เป็นการสู้เป็นการไฟท์กัน เพราะนั้นต้องมีดุลที่3เป็นทางเลือกใหม่ เพื่อลดการต่อสู้ ของดุลที่1และ2ลง เพราะดุลที่3จะเป็นทางเลือกให้กับกลุ่มประเทศต่างๆที่เขาสนใจอยากจะ ค้าขายอย่างแบบใหม่ระบบใหม่ ที่นี่เตรียมให้หมดแล้ว นะ ดังนั้นงานของผมจึงเป็นงานที่ทำการเมืองระดับโลก ไม่ได้มาเล่นนะเป็นการทำการเมืองระดับโลก นะไม่ใช่เล่นการเมืองอย่างที่ประเทศไทยเล่นกันอยู่เล่นไปตามเหตุการณ์ วันนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงก็แกนนำทั้งหลายก็จะออกมาพูดกัน ก็เต้นไปตามเหตุการณ์นะ แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาประเทศ มันเป็นการเต้นอยู่ในแอ่งน้ำเน่าที่เราติด แอ่งน้ำเน่าวงจรอุบาทกันไม่รู้จบ นะฮะติดกันหลายแอ่งแอ่งแล้วแอ่งเล่า พอแอ่งนี้เบื่อแล้วก็ไปอีกแอ่ง คือแอ่งน้ำเน่าใหม่ <laughs> นั่นประเทศไทยเราเต้นไปตามเหตุการณ์ แต่ไม่มีใครวางรากฐานประเทศใหม่เลย มันจึงจะถูกต้องต้องวางรากฐานประเทศไทยใหม่เพราะเรา อยู่ในยุคใหม่แล้วต้องเป็นประเทศไทยที่เกิดใหม่ใหม่หมดเลยใหม่ชนิดว่าคนไทยก็ไม่รู้จักเหมือนกันไม่เคยรู้จัก ประเทศไทยแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นั่น คือเรื่องราวของผมอะออกแบบเตรียมไว้ให้แล้วคือประเทศไทย ตัวจริง เป็นตัวจริงนะฮะที่ท่านยังไม่พบไม่เจอ เพราะคนไทยเนี่ย <coughs> อยู่กับประเทศไทยตัวปลอมมาตั้งแต่เกิด นั่นหมายว่าเราเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาตั้งแต่พ.ศ. 2475 จนปัจจุบันนี้เป็นเวลา 90 ปี ดังนั้นคนไทยตั้งแต่เกิดจึงอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาโดยไม่รู้ตัวนะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในประเทศไทยตัวปลอม จนกว่าจะได้ดูคลิปผมนี่แหละ ซึ่งเป็นคลิปที่ถูกหลักวิชาท่านจึงจะแยกถูกแยกผิดเป็นและจึงจะรู้ว่าอ้าว ที่อยู่มานี่ประเทศตัวปลอมอุตส่าห์ไปต่อสู้กัน อุตส่าห์แตกแยกกันต่อสู้กันเป็นสีนั่นสีนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ถล่มกันด่ากันไปด่ากันมาจนไม่นับญาติกันแล้วเหม็นขี้หน้ากันแล้ว เนี่ยอยู่ๆเรามาเป็นอย่างนี้ทำไมอ่ะ รู้ไหมเพราะเราเข้าใจผิด ยึดหลักผิดพูดง่ายผิดทั้งประเทศเลย ไม่ว่าท่านอยู่ฝ่ายไหนก็ผิดหมดเลย เข้าใจผิด แล้วก็ทำให้ทำ ปฏิบัติต่อคนไทยด้วยกันเองผิดจึงมองหน้ากันไม่ติด ทุกวันนี้นั่นแหละ ก็ด่ากันไว้เยอะซัดกันไว้แยะ ถล่มกันไว้มาก เพราะไปยึดหลักวิชาที่ผิดไง เราก็เลยแตกแยกกันเช่นทุกวันนี้แหละ ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเราเป็นประเทศตัวปลอมกันอยู่ เพราะฉะนั้นท่านต้องเรียนรู้ใหม่ในหลักวิชาที่ถูกที่ผมได้ออกแบบมาให้ เรียนรู้แล้วท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธิปไตยนั่นหมายว่า ไม่เป็นคนไทยตัวปลอมที่ต้องแตกแยกกันอีกต่อไปละแต่กลายเป็นคนไทยใหม่ที่ ประกาศตัวประกาศตนทิ้งอุดมการณ์เก่าเลย เพราะที่แล้วมาเนี่ยทำให้เราต้องไปแตกแยกกันต่อสู้กันทางด้านการเมืองผิดผิดผิด การเมืองมันผิดอยู่แล้วนะเราไปต่อสู้กัน การเมืองด้านผิดผิดเราก็เลย ผิดซ้ำซาก ทำร้ายกันเอง บ่อนทำลายประเทศกันเอง ไม่ถูกต้องฮะ ถึงเวลาที่เราต้อง ประกาศตัวว่าเลิก ไม่เป็นแดงไม่เป็นเหลืองไม่เป็น คละสีไม่เป็นสลิ่มไม่เป็นกปปสไม่เป็น สามนิ้วสามกีบอะไรเนี่ยไม่เป็นแล้ว นะที่ท่านเป็นมาเล่นบทบาทต่างๆมา ท่านเอาไปทิ้งได้เลยเอามาใช้ไม่ได้แล้ว หมดยุคหมดสมัย จะต้องเรียนรู้ใหม่ในงานของแอดธรรมาธิปไตยนี่แหละ เพื่อที่จะเป็นคนไทยตัวจริงและจึงจะพบประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง ดังนั้นผมจึงทำคลิปให้ท่านได้เรียนรู้กัน ขอเชิญทุกท่านมาเรียนรู้ กฎเกณฑ์ใหม่หลักเกณฑ์ใหม่ของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งจะทำให้ท่านกลายเป็นโสดาบันธิปไตย สูงกว่าประชาธิปไตยนะฮะเป็นโสดาบันแล้วก็ยังสูงกว่า เป็นโสดาบันธิปไตยโสดาบันธรรมาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ เพราะฉะนั้นไอ้ความที่มีมาตรฐานสูงนี่แหละทำให้ประเทศไทยประกาศใช้ super standard เลยประกาศเป็น super standard ของโลก ด้วย4แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มที่1ง่ายๆคือประชาชนปกครองตนเองเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต ไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วจบยุคสมัยสสพรรคการเมืองเพราะโลกใบนี้มีอินเทอร์เน็ต มีบล็อกเชนนะ มีแอปพลิเคชัน นะ สาม สิ่งเหล่านี้หรือมีดาวเทียมเนี่ยสี่อย่างเหล่านี้ตั้งแต่ดาวเทียมอินเทอร์เน็ต นะฮะแอปพลิเคชันแล้วก็บล็อกเชนสี่อันเนี้ย ก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีสส มีการเลือกตั้งมีพรรคการเมืองมีคณะรัฐบาลไม่ต้องมี ไม่จำเป็นต้องมีไอ้ที่ท่านคุ้นเคยเนี่ยที่ท่านพึ่งพาอาศัยพวก ต้องพึ่งพาสสต้องพึ่งพาพรรคการเมืองต้องพึ่งพาคณะรัฐบาลไม่ต้องแล้ว ต่อไปนี้ท่านเลิกพึ่งพาพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งที่พึ่งพาไม่ได้ เผลอๆเขาก็โกงอีกต่างหาก โดยปกติเขาก็อยู่สุขสบายดี เขาไม่ได้ช่วยเหลือ ประชาชนไม่ได้มีความเมตตาจะช่วยประชาชนนะครับแต่เธอต้องโปรดรู้ด้วย กลไกที่หนึ่งไม่ได้ทำงานเต็มที่นะไม่ได้ปรารถนาดีต่อประชาชนไม่ได้ช่วยเหลือประชาชน นะฮะเพราะนั้นประชาชน ก็ไม่ใช้บริการแค่นั้นเองก็ไม่ใช้ประชาชนก็สร้างกลไกรัฐประเภทที่สองของตัวเองขึ้นมาได้ที่นี่ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วท่านก็เพียงแต่ เข้ามาเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ประกาศตัวเป็น คนไทยตัวจริงที่จะใช้กลไกรัฐประเภทสองของตัวเองโดยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ไปพึ่งกลไกรัฐประเภทที่หนึ่ง แล้วก็รัฐประเภทหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องไปรับอีกแล้ว ก็อะไรที่เราทำแทนได้ก็ ยกเลิกเลยยกเลิกกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งเลย อะไรที่กลไกรัฐสองทำแทนได้นะฮะสั่งยกเลิกทันที นะมันหมดยุคหมดสมัยที่จะใช้แล้ว กินเงินเดือนเปลืองเปล่าๆนะ ทีนี้จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้อย่างไรก็ไปดูรายละเอียดข้างใน มีรายละเอียดให้มีเม็ดเงินให้มากมายมหาศาลเลยในการปรับเปลี่ยนประเทศครั้งนี้แล้วไม่มีใครเสียชีวิตหรอกครับ เพียงแค่นั่งดูคลิปผมก็เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยและไปทำตาม step ขั้นตอนที่ผมให้ไว้ ก็จะได้ประเทศไทยใหม่เลยโดยไม่มีใครเสียชีวิตและไม่ต้องใช้รถถัง ใช้แค่บัตรประชาชนนั่นเอง ก็เปลี่ยนประเทศไทยใหม่ได้หมดเลย เอาละครับ ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อ เป็นคนไทยตัวจริง แล้วก็พบประเทศไทยตัวจริง แล้วก็สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะ ซึ่งจะทำให้ประชาชนมีทุนสำรองคนละ 4-32 ล้านบาท ได้อย่างไรก็ไปดูใน 10 แพลตฟอร์ม ซึ่งจะเป็น super standard ของประเทศไทย ที่จะประกาศต่อเวทีโลก นะเอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้ คลิปต่างๆของแอดธรรมาธิปไตยเป็นลำดับตอนๆไป ขอเชิญครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ